สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการทันสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงนี้นะครับยังอยู่กับผมจตุพรสุวรรณรัตน์และอาจารย์วุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณจตุพรครับ
ดูเหมือนว่าเรื่องของเหตุบ้านการเมืองในช่วงนี้ยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือวันนี้นะครับทางด้านศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติรับคำร้อง
ครับ
กรณีที่ทางด้านประธานวุฒิสภาส่งเรื่องตามมาตรา เก้าสิบเอ็ด นะครับให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยประเด็นที่นายไพบูลย์นิติตะวันสวสรรหาได้ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสมาชิกภาพหรือว่าสภาพความเป็นรัฐมนตรี
ครับ
ของนายกรัฐมนตรีนะครับในประเด็นที่เกี่ยวกับการออกคำสั่งโดยมิชอบ
ครับก็เรื่องนี้นะครับนายไพบูลย์นิติตะวันสวสรรหาและกลุ่มสวจำนวนทั้งสิ้นนะครับยี่สิบเจ็ดคนด้วยกัน
ครับ
ไปยื่นให้ศาลวินิจฉัยสถานภาพนะครับของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าสิ้นสุดความเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่กรณีทำความผิดรัฐธรรมนูญในการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับหรือสมชเนี่ยเอาไว้พิจารณาเนื่องจากกระบวนการในการคำร้องนั้นยื่นถูกต้องตามมาตรา เก้าสิบเอ็ด ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง วงเล็บเจ็ด และศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีอำนาจในการพิจารณาวินิจฉัยได้อันนี้เขารับคำร้องแต่อีกประเด็นหนึ่งครับที่ไม่รับคำร้องของศาลรัฐธรรมนูญก็คือว่าการที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผอ.สรสนะครับยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญยุติการชุมนุมของกลุ่มกปปสโดยอ้างว่าเป็นการชุมนุมโดยไม่สงบและไม่ชอบด้วยกฎหมายอันนี้ศาลไม่รับคำร้อง
อืม ครับ อืมโดยเหตุผลนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องในประเด็นดังกล่าวเนื่องจากทางด้านองค์คณะตุลาการเห็นว่าการดำเนินการในคดีเรื่องของการขัดขวางการเลือกตั้งหรือแม้แต่กรณีการไปชุมนุมปิดถนนต่างๆมีการดำเนินคดีในส่วนของกฎหมายอาญาและก็ศาลอาญาก็มีหมายจับออกมาแล้วก่อนหน้านี้ส่วนหนึ่งกับแกนนำต่างๆซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็มองว่าน่าจะเป็นกระบวนการขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ ครับ คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไปตีความไว้สองครั้งสองคราว่าการชุมนุมเนี้ยสงบสันติปราศจากอาวุธถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นในการชุมนุมอย่างเงี้ยเราก็รู้รู้ภายหลังว่าไม่ใช่
นั่นคือกระบวนการยุติธรรม ครับ ครับ อืม อืม
แต่ก็ยังพยายามบอกไปว่าใช่
ครับ
ทำให้ศาลอาญากับศาลแพ่งมีความสับสนด้วยในมติของศาลรัฐธรรมนูญ
อ่าใช่ซึ่งทางด้านเลขาศาลนะครับคุณชวนะก็บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้พิจารณาคำร้องในประเด็นดังกล่าวแล้วนะครับแล้วก็เห็นว่าการที่สรสกล่าวอ้างการกระทำเกี่ยวกับการปิดถนนหรือแม้แต่การชุมนุมแบบดาวกระจายยึดพื้นที่สถานที่ราชการ
ครับ
รวมถึงการสะสมอาวุธต่างๆเนี่ยเป็นประเด็นที่เข้าข่ายการทำความผิดทางกฎหมายอาญาและกฎหมายฉบับอื่นๆซึ่งถือเป็นเรื่องที่ต้องมีความรับผิดชอบในกระบวนการยุติธรรมทางอาญา
ครับ อื่นๆ
ใช่และที่
ที่ไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญ
และที่ผ่านมาได้มีการดำเนินการจนกระทั่งศาลเนี่ยออกหมายจับแล้วด้วยยกเว้นกรณียกรวมถึงกรณีเรื่องของการขัดขวางการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
จึงเห็นว่าการร้องของผู้ร้องเนี่ยคือสรสเนี่ยไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด วรรคหนึ่งศาลจึงมีมติเอกฉันท์ให้ยกคำร้องดังกล่าวแต่ประเด็นที่เกิดขึ้นคือมาตรา
อ่า
หกสิบแปด นั่นคือการล้มล้างการปกครอง
ครับ
ซึ่งหลายๆคนก็มองว่าการขัดขวางการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
เป็นการล้มล้างการปกครองไหมอาจารย์
ก็ยังไม่เป็นการล้มล้างการปกครอง
อ่ะ
แต่การรณรงค์ไม่ให้ไปเลือกตั้ง อันนี้อาจจะเป็นการล้มล้างการปกครอง
ครับ
การขัดขวางนี่จริงๆเป็นความผิดอาญาอื่น
ขัดขวางไม่ให้ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งเข้าไปใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญตามระบอบประชาธิปไตย
ๆครับ ใช่ แต่ยังไม่ถือเป็นการกบฏไง แต่ถ้าการกบฏซึ่งเขาโดนอยู่เนี่ยมันหนักกว่าอยู่แล้ว
ฮะ อืม
คือกบฏคือซ่องสุมกำลังเพื่อล้มล้างการปกครองอันเนี้ยอันเนี้ยแน่นอนโดนไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าการขัดขวางการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะไปขัดขวางกีดขวางก็มีกฎหมายอื่นๆอยู่ในเรื่องเหล่านี้โดยเฉพาะเจาะจง
อืม
เพราะฉะนั้นในเมื่อโดนเหล่านี้ไปแล้วก็จะไม่โดนอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยจะลงโทษคนได้ได้ครั้งเดียว
ครับ
เหมือนประหารชีวิตเงี้ย
อ่า
คุณประหารชีวิตได้แค่ครั้งเดียว นะถ้าแต่ถ้าเรียงเรียงกระทงอาจจะมีกระทงอื่นๆรวมปีเข้าไปอีกก็ได้ แต่มากที่สุดเนี่ยก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นโทษสูงสุดนะครับ
ครับ ก็เลยทำให้ประเด็นดังกล่าวทางด้านองค์คณะตุลาการก็เห็นว่าไม่เข้าข่ายมาตรา
ครับ
หกสิบแปด
ครับ
ก็ให้ยกคำร้องไปนะครับแต่ว่าประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นในคดีของนายกรัฐมนตรี กับปมปัญหา
ครับ
คุณถวิลเปลี่ยนศรีก่อนหน้านี้ศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งให้คืนตำแหน่งให้กับทางด้านคุณถวิลเปลี่ยนศรีในตำแหน่งเลขาธิการสมช
ครับ ซึ่งก็คืนไปแล้ว
ซึ่งทางรัฐบาลก็ดำเนินการภายใน สี่สิบห้า วันคืนตำแหน่งเลขาสมชให้กับทางด้านคุณถวิลแล้วด้วยแต่ปมปัญหาดังกล่าวเนี่ยก็มีการถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นฟ้องร้องรัฐบาล
ครับ ครับ อืม
ให้นายกรัฐมนตรีสิ้นสภาพกับการสั่งการดังกล่าวแต่ประเด็นหนึ่งทางด้านกฎหมายที่นักวิชาการเขามีการพูดถึงกันนั่นคือกรณีเรื่องของความสิ้นสภาพเนี่ยจะเกิดขึ้นได้หรือไม่เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเนี่ยอยู่ในฐานะรักษาการเนื่องจากคำร้องที่ทางด้านคุณไพบูลย์ร้องไว้เนี่ยเป็นมาตรา
ครับ ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับ
คือเข้าข่ายกรณีการสิ้นสภาพซึ่งหนึ่งในเรื่องของการสิ้นสภาพนั่นคือการยุบสภา
ใช่คือสิ้นสภาพไปแล้ว
อยู่ในมาตราดังกล่าวอยู่แล้ว
เออเหมือนกับคนเนี่ยโดนประหารชีวิตไปแล้วคุณจะมาหยิบเข้ามาแล้วยิงเป้าใหม่ซ้ำเนี่ยได้ไหม
ครับ อืม
มันก็ไม่ได้ตอนนี้รัฐบาลเนี่ยก็ถือว่าสิ้นสภาพโดยการยุบสภา
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็คือรักษาการเพื่อให้มีรัฐบาลใหม่เท่านั้นเอง
อ่า
เราจะเอาประหารชีวิตใหม่อีกรอบนึง
ครับ
แล้วให้เป็นช่องว่างหรือให้เป็นกลไกว่าเอ้ยต้องว่าง เพื่อให้เกิดกลไกที่กปปสเสนอคือนายกคนกลางขึ้นมาจนได้อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ประชาชนจำนวนมากไม่เข้าใจ
ครับ อืม
เป็นสิ่งที่นักประชาธิปไตยจำนวนมากก็ยังสงสัยอยู่ว่าจงใจจะทำเพื่ออะไร
ก็เลยก็เลยมีการตั้งคำถามไปว่าการวินิจฉัยให้สิ้นสภาพเนี่ยจะสามารถทำได้หรือไม่เพราะว่าตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมดูอยู่
ครับ
ไม่ว่าจะฝั่งไหนสีไหนก็ตามเนี่ยลองไปเปิดดูนะครับว่ารัฐธรรมนูญได้กำหนดให้รัฐบาลที่ยุบสภา
ครับ
ต้องรักษาการไปจนกว่าจะมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งใหม่
ครับ
จึงจะสามารถพ้นสภาพไปได้นะครับตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ก็เลยทำให้นักกฎหมายทางด้าน นักวิชาการด้านนิติศาสตร์หลายๆท่านก็มองว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยมันมันจะดูขัดแย้งกันในหลายๆบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญในเรื่องนี้
ครับ ครับ
รวมถึงกรณีเรื่องของคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นคำสั่งทางปกครองมากกว่า
ใช่ เพราะฉะนั้นในในมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเนี่ย
ซึ่ง ครับ
ก็คือการถ้ายุบสภาไปแล้ว
อืม
นั่นเองก็คือรัฐมนตรีทั้งหมดถือว่าสิ้นสภาพไปด้วย
ครับ
เมื่อสิ้นสภาพไปแล้วจะมาปลดในข้อหาอะไรอีก
อ่าแต่เกมนี้อาจารย์เกมนี้เขามีการวิเคราะห์กันนะครับว่าการยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องของสมาชิกภาพความเป็นสสของนายกรัฐมนตรีความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีณตอนนี้เนี่ย
ครับ
อาจจะดูเหมือนว่าเป็นการยื่นเพียงแค่นายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ายังมีความเป็นรัฐมนตรีอยู่หรือไม่ตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับ อืม เอางี้ผมจะอ่านหนึ่งร้อยแปดสิบให้ฟังก่อนดีไหม
อ่าอ่า
อ่าคณะรัฐรัฐมนตรีเนี่ยนะครับในกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบนะ รัฐมนตรีทั้งคณะพ้นจากตำแหน่งเมื่อหนึ่ง ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสอง
ครับ
สอง อายุสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลงหรือมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรสามคณะรัฐมนตรีลาออก
อืม
ในการนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบวงเล็บสองก็คืออายุของสภาสิ้นสุดลงหรือมีการยุบสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้รัฐมนตรีทั้งคณะพ้นจากตำแหน่งไปแล้วแต่ในมีมีมีมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะที่ว่าคณะรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นมาใหม่จะมารับหน้าที่
ครับ
ในกรณีพ้นจากตำแหน่งตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบวงเล็บสองนะก็คือเนี่ยยุบสภาเนี่ยนะ
อืม
คณะรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต้องปฏิบัติจะปฏิบัติหน้าที่ได้เท่าที่จำเป็น
ครับ
ก็คือมีเงื่อนไขกำหนดนะไม่ว่าจะเป็นแต่งตั้งโยกย้ายก็ไม่ได้
อ่า
นะมีผลอนุมัติอะไรใช้จ่ายงบประมาณสำรองก็ไม่ได้
ครับ
นะอนุมัติโครงการต่างๆก็ไม่ได้ใช้ทรัพยากรบุคคลของรัฐก็ยังทำไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่กำหนดไว้ในมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบและหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด
ครับ อืม อืม
นะครับยังมีมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสองอีกนะ สิ้นสุดลงเมื่ออะไรเมื่อตายเมื่อลาออกอะไรก็ว่าไปถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยชัดหนึ่งร้อยแปดสิบ
อืมอืม
หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดชัดเจนแล้ว
แต่ประเด็นที่มีการยื่นกันคือมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบวงเล็บเจ็ดนะครับนั่นคือเป็นการเข้าข่ายการขัดกันแห่งผลประโยชน์ตามมาตราสองร้อยหกสิบแปดซึ่งถือว่าเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองว่าแม้การยื่นของสมาชิกวุฒิสภาสายสรรหาครั้งนี้จะเป็นการวินิจฉัยเพียงแค่สมาชิกภาพความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรี
ครับ
แต่ประเด็นดังกล่าวเนี่ยต้องย้อนกลับไปดูนะครับว่าประเด็นเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายต่างๆมติดังกล่าวต้องผ่านคณะรัฐมนตรีในทุกขั้นตอน
คืออย่างนี้เจตนารมณ์ของการยื่นครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องอะไรเลย
อืม
เรื่องต้องการให้เกิดช่องว่าง
คือเนี่ยฮะอาจารย์
สูญญากาศแล้วก็ตั้งรัฐมนตรีคนกลางขึ้นมาซึ่งประชาชนเขารู้กันหมดแล้วทั้งประเทศเนี่ยยังมาย้ำกันอยู่นั่นน่ะ
คือกลายเป็นว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นผลพวงที่ส่งผลให้เกิดเขาเรียกว่าคณะรัฐมนตรีทั้งคณะเนี่ยหลุดจากตำแหน่งก็เป็นได้
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็หลุดอยู่แล้วเพราะว่าเป็นรักษาการแต่ว่าดูเหมือนประเด็นดังกล่าวเนี่ยคงต้องติดตามกันต่อว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีความเห็นอย่างไรต่อเรื่องที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการวินิจฉัยเรื่องของสมาชิกภาพความเป็นรัฐมนตรีของคณะรัฐมนตรีรักษาการเนี่ยมันจะมันจะสามารถทำได้หรือไม่ตามรัฐธรรมนูญเพราะว่ามีรัฐธรรมนูญอีกหนึ่งมาตราที่ที่ยังยังค้ำอยู่
ใช่ ครับ ครับ
ยังเป็นตัวกำหนดว่ารัฐบาลชุดนี้ต้องรักษาการต่อ
คือตัวรัฐธรรมนูญที่เขาร่างไว้ปีห้าสิบเขาก็ร่างไว้ดีนะไม่มีรอยต่อ
อืมอืม
ไม่มีรอยต่อคือว่า คณะรัฐบาลจะว่างไม่ได้
ครับ
เขาก็พยายามไม่ให้มันว่าง
ครับ
นะไม่ว่างโดยการมีมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนั่นเองบอกว่าต้องรักษาการจนกระทั่งมีรัฐบาลใหม่
อ่า อ่าแต่สมมุติถ้าเกิดผมวิเคราะห์นะฮะโดยเฉพาะนักวิชาการด้านกฎหมายหรือว่าอดีตกกตอย่างคุณสดศรีเขาก็วิเคราะห์กันไว้ว่า
ครับ ครับ
ประเด็นที่เกิดขึ้นได้ในคดีดังกล่าวเรื่องของคุณถวิลเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคณะรัฐมนตรีครั้งทั้งคณะถูกวินิจฉัยหรือว่าถูกมองว่าการออกคำสั่งโยกย้ายคุณถวิลไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
ครับ
มีเรื่องของการขัดกันแห่งผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นตามมาตรา สองร้อยหกสิบแปด
ครับ
จนพ้นสภาพเนี่ยแนวทางหนึ่งที่เกิดขึ้นได้และมีความเป็นไปได้ที่จะไม่ใช้มาตราเจ็ด
ครับ
ที่หลายคนบอกว่าไม่สามารถทำได้นั่นคือการใช้ช่องทางตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง
ครับ
คือการให้วุฒิสภาเนี่ยครับมีหน้าที่ในการที่จะแต่งตั้งบุคคลใดก็ได้โดยการเปิดสภาขึ้นมาแต่งตั้งบุคคลใดก็ได้ตามรัฐธรรมนูญเพื่อเข้ามาแก้ไขปัญหา
มันก็ไม่มีพระรัฐธรรมนูญอีกมาตราหนึ่งก็เขียนไว้แล้ว
อ่า
เขียนว่านายกรัฐมนตรีต้องมาจากสส
ครับ
คือยังไม่มีสสมันจะไม่มีนายกได้ยังไง
แต่อาจารย์ก็อย่าลืมว่าที่ผ่านมาการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ยังมีความเคลือบแคลงใจ
ครับ อืม
กับประชาชนหลายๆคนจนเมื่อวานนี้ก็มีประชาชนส่วนหนึ่งก็ออกมาแจ้งความดำเนินคดี
ครับ เพราะจริงๆแล้ววิธีง่ายที่สุดนะคุณจตุพร
ครับ
เลือกตั้งเนี่ยใช้เวลาไม่เกินสามสิบวันเดี๋ยวก็แล้วเสร็จแล้วแล้วตรงนี้คุณก็ยังเพิ่งวินิจฉัยคุณวินิจฉัยหลังเลือกตั้งเสร็จแล้วก็ได้มันก็จบเหมือนกันถูกไม่ถูก
อืม แต่ปัญหาเรื่องของการเลือกตั้งนะตอนนี้ก็ต้องยอมรับครับว่ากกตก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะจัดการเลือกตั้งเมื่อใด
ครับ
วันนี้นะครับตัวแทน ห้าสิบสาม พรรคการเมืองเขาก็เดินทางไปที่กกตฮะ
อืม
บอกว่ากกตควรที่จะมีการกำหนดพูดคุยกับพรรคการเมืองเนี่ยให้เร็วกว่านี้ได้ไหมก่อนสงกรานต์ได้ไหมเพราะว่าไทม์ไลน์ที่กกตเขากำหนดไว้เมื่อวานนี้นั่นคือ
ครับ ครับ
จะพูดคุยกับ เจ็ดสิบสาม พรรคการเมืองในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน
คือจริงๆกกตเนี่ยก็ใช้โทรศัพท์ก็ได้ใช้อะไรก็ได้มีมีนตั้งเยอะแยะในการพูดคุยสมัยเนี้ย
ครับคือกกตเนี่ยเขาบอกว่าเขาขอพูดคุยกับทางด้านหน่วยงานความมั่นคงก่อนวันที่
ไลน์เลยก็ได้
แปด เมษายน
อืม
ประเมินสถานการณ์ว่าถ้าเกิดฉันจะจัดการเลือกตั้งเนี่ยจะจัดได้หรือเปล่า
คือคือมัน หน่วยงานความมั่นคงก็มีหน้าที่สนับสนุนกกตอยู่แล้ว
เนี่ย
ยังไงเขาก็ต้องทำ
คือตอนนี้ทุกคนกำลังงงบทบาทของกกตว่าสุดท้ายแล้วกกตตอนนี้
อืม
จะต้องทำทำหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งหรือ
คือคือวันนี้ทุกคนไม่ต้องงงเลยเพราะทุกคนคิดว่า อ๋อนี่ทฤษฎีสมคบคิดไง คิดว่าทุกคนก็สมคบคิดกันเรียบร้อยแล้วจะให้มีนายกคนกลางว่างั้นเถอะ
อืม
เอาอย่างนั้นก็ได้ก็บอกมาเลยดีกว่า ไม่ต้องไปนั่งเถียงกันผมเนี่ยเบื่อคนเถียงกัน
อ่า
ตกลงแล้วองค์กรนี้จะเอาคนกลางใช่ไหมคนนี้จะเอาคนกลางมาใช่ไหม
แต่เขายืนยันว่ายังไงก็ต้องเดินตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ยอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์กล่าวหาเขาหรือเปล่าเนี่ยเขาบอก
ไม่ได้กล่าวหาก็จะทำให้เป็นประชาธิปไตยมันมีวิธีง่ายๆสั้นๆ
ครับ
ก็คือเลือกตั้งให้ได้ตัวแทนราษฎรมาและให้ตัวแทนราษฎรเหล่านั้นเนี่ยเขาไปหาผู้นำของพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยมาเลือกกันว่าใครที่จะควรจะเป็นนายกคนที่ได้เสียงมากที่สุดก็เป็นนายกไปก็เป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม ครับ
คนที่เสียงข้างน้อยก็เป็นฝ่ายค้านไป
อ่า
ก็เท่านั้นเองมันจะมีอะไรมากกว่านี้ล่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาพูดคุยกับนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์มุมมองเรื่องของการเมืองที่เกิดขึ้นณตอนนี้ทั้งปมปัญหาเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญรวมถึงการชุมนุมใหญ่ในวันที่ ห้า เมษายนทั้งสองฝากฝั่ง
ครับ
จะเกิดอะไรขึ้นกับการเมืองไทยหรือไม่พักกันสักครู่ครับ